ดังนั้นก็ต้องรอดูว่าถึงเวลา หลักฐานเปิดมาทั้งหมดแล้ว ใครโยนใครก็ต้องรับผิดชอบกันไปนะครับใครโยนใครก็ต้องรับผิดชอบกันไป และถึงเวลานั้นพี่น้องประชาชน การที่ผมเปลี่ยนแผน จากคดีแก้ไขคำฟ้อง มาเป็นคดีหนึ่งห้าเจ็ด มาตราสองร้อย มาตราหนึ่งหกสี่ ในการเล่นงานกับเจ้าหน้าที่รัฐ ไม่ต้องเป็นห่วงครับผู้สนับสนุนก็คือคนบนเรือ ผู้สนับสนุนก็คือพยานเท็จ ที่มีการรับจ้างกันมาทุกคนจะได้รับผลทั่วหน้าจะต้องรับกรรมตามที่น้องแตงโมถูกกระทำอย่างโหดร้าย นะครับไม่ต้องเป็นห่วงครับนะ ผมยืนยันได้ครับว่า ผมวางหมากไว้หลายชั้น นะให้ทุกคนมาติดกับดักผม ผมจะบอกเลยว่า ทุกเรื่อง ไม่ใช่ผมคนโง่ผมเป็นวิศวกรโยธาผมคิดผมไม่ได้คิดแผนเดียว การจะรับมือกับตำรวจกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งกองบังคับการตำรวจนนทบุรีที่มาฟ้องผมสามสิบหกคนหนึ่งคดียี่สิบเอ็ดคน สองคดีสิบสี่คนสองคดี หนึ่งคดีแล้วก็หนึ่งคนหนึ่งคนอีกคนละคดีเนี่ย ผมได้มีการวางหมากไว้เรียบร้อยในการที่จะ เอาทุกคนมาติดกับดักผมอยู่แล้ว เมื่อตำรวจเมื่อตำรวจเนี่ยนะ มาขึ้นศาลเบิกความแล้ว หนึ่ง ให้การขัดแย้งกัน คนหนึ่งบอกเฝ้าเรืออีกคนหนึ่งบอกไม่ได้เฝ้าเรือ อีกคนบอกไม่ได้เก็บเรืออีกคนบอกเก็บเรือ นะครับนะเส้นผมสามเส้น คนที่หนึ่ง นะ บอกว่าไม่รู้คนที่สองบอกไม่รู้คนที่สามบอกเก็บได้ครั้งที่สี่นะ พี่น้องประชาชนครับ ผมถามพี่น้องประชาชนว่า เปิดเรือครั้งที่หนึ่งตรวจครั้งที่หนึ่งวันที่ยี่สิบเจ็ด นะ กุมภาพันธ์ไอ้วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครั้งที่สามยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สามครั้งไม่เจอเส้นผมสักสามเส้นแต่มาเจอครั้งที่สี่มันเป็นเรื่องแปลกไหม ครั้งที่ห้ามาเจอแก้ววายขวดวายนาในอู่เก็บเรือนะครับนะแปลกไหม ทุกคนต้องมีคำตอบนะครับมันใช่ว่ามีเหตุและผลของมันต้องตอบคำถามไม่ได้ว่าทำไมถึงมาเจอครั้งที่สี่ ทั้งนั้นที่คุณทำมาเรื่องเทสเนี่ยในการ ตรวจคราบเลือดในเรือครั้งที่สองคือวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับนะ คุณต้องตอบให้ได้ครับปทก็ต้องตอบผมไม่ได้นะถึงเวลาที่ขึ้นศาลกันอีกสามคดีตอนนี้อีกสามคดีขึ้นศาลแล้วนะครับนะผมมีการขึ้นศาลแล้วนัดฟ้องกันแล้วจะมีการสืบพยานในเดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแล้วครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย เพียงแค่พื้นฐานเบสิกธรรมดาแต่ครั้งต่อไปเนี่ยนะครับคุณจะเจอทั้งอาจารย์ปานเทพเจอทั้งหมอนิติเวช นะเจอทั้งผู้เชี่ยวชาญเรือเจอทั้งนัก วิเคราะห์ นะครับเจอทั้งนิติวิทยาศาสตร์ทุกมิติ ที่จะมามัดคุณในศาล ที่สำคัญที่สุดคือ คุณอย่าลืมนะครับว่าขณะนี้คุณเบิกความเท็จต่อศาลไปแล้วตำรวจทั้งยี่สิบเอ็ดนาย นะมีการเบิกความเท็จต่อศาลไปแล้ว นะครับดังนั้นเนี่ย ผมพิสูจน์ได้แล้วว่าใบพัดเรือไม่ได้เกิดจาก นะครับตามที่ตำรวจกล่าวอ้างนะขณะนี้ ทั้งยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยอยู่ในลูกไก่ในกำมือผมแล้วนะ คุณคุณไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตยี่สิบเอ็ดคนที่มาฟ้องผมอะเพราะคุณเบิกความไปแล้วว่า บาดแผลเกิดจากใบพัดเรือ นะแล้วศาลตัดสินมาแล้วว่าบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือดังนั้นเนี่ยยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยเป็นลูกไก่ในกำมือผมแล้ว ประเด็นที่สองอีกเส้นผมเนี่ยก็เป็นพยานงอกนะ นะ ไม่ต้องห่วงครับ คนที่ตกปลา คนที่อ้างว่าเป็นตัวแทน จี พี เอส คนที่อ้างว่าโดนใบพัดเรือ พยานต่างๆเหล่านี้นะครับ กู้ภัยต่างๆเหล่านี้ ถึงเวลาโดนข้อหาเบิกความเท็จต่อศาล ถึงเวลาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน คุณทำอะไรคุณได้อย่างนั้นนะครับผมเรียนให้ทราบนะครับว่าคุณทำอะไรคุณได้อย่างนั้น ผมจัดให้ทุกคน นะครับเต็มอัตราศึก เต็มทุกอย่างที่ให้ นะครับแล้วผมบอกให้เลยว่า คุณทำผมมาเท่าไหร่ ผมรอได้ครับสามปี ผมรอได้สี่ปี คนอย่างอัจฉริยะเนี่ยอดทนอดกั้น นะสิบกว่าปีก่อนสิบห้าปีก่อนผมโดนกระทำจากตำรวจยังไง ผมไม่เคยลืม ดังนั้นเนี่ย ผมรอเรื่องแตงโมมาสามปีได้ ทำไมผมจะรออีกสักปีไม่ได้ ผมไม่จำเป็นต้องรีบผมบอกทีมงานกรมสอบสวนพิเศษว่า ไม่จำเป็นจะต้องระบุวันไม่จำเป็นต้องระบุเวลาว่าต้องกี่เดือนจะหกเดือนก็ได้จะแปดเดือนก็ได้ แต่รับรองว่า ทำแล้ว ต้องเอาให้หมด ต้องเก็บกวาดให้หมด นะแล้วทุกคนจะได้เห็น มหัศจรรย์ของโลก ที่คดี อัปยศแห่งประเทศไทย ถูกเราเปิดโปงด้วยหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ ผมจะให้คนบนเรือนะครับนอนไม่หลับทั้งชีวิตนะ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนเลยว่า ผมรอได้นะครับไม่ต้องไปกังวลว่ารอไม่ได้นะ และที่สำคัญที่สุดคือนะครับไปหลอกผู้หญิงนะครับได้เงินได้เงินทองไปเนี่ยไม่ต่ำกว่าหลายล้านบาทนะครับนะไม่ต่ำกว่าห้าล้านบาทพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ นะผมเองได้มีการนะครับนัดผู้หลักผู้ใหญ่ไว้นะครับในการเปิดโปงคนชั่วหรือคนที่เขาเรียกว่าอัปปีจรัยในการสร้างภาพตัวเองเป็นนักบุญในการช่วยเหลือเหยื่อที่เป็นเด็กและสตรีนะแต่เบื้องหลังตัวเองนี่เน่าเฟะไม่รู้จะพูดยังไงมีประวัติเป็นซาดิสด้วยนะครับเวลาร่วมเพศกับใครก็แล้วแต่นะครับมักจะกัดนะครับมักจะกัดแล้วก็มักจะมีการใช้ วิธีพิสดารต่างๆนานา มีผู้หญิงมาร้องเรียนกับเราจำนวนหลายรายนะครับนะขณะนี้มีผู้หญิงมาร้องเรียนกับเราจำนวนหลายรายซึ่งจะมีการเปิดโปงในเร็วนี้นะครับเนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเขามาร้องเรียนผมเนี่ยเนื่องจากผมป่วยนะครับเนื่องจากเข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลบางปะกอกเก้านะครับแต่วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะจึงคิดว่าสมควรที่จะต้องนำเรื่องนี้นะครับนะ ไปร้องเรียนต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับข้อที่หนึ่งเรื่องของจริยธรรมนะในการที่บุคคลคนนี้นะครับ เป็นนักการเมืองสังกัดพรรคการเมืองชื่อดังนะครับนะสังกัดพรรคการเมืองชื่อดังเป็นลูกเป็นลูก เอาง่ายๆว่าเป็นน้องชายของไฮโซชื่อดังที่กำลังเป็นข่าวดังในขณะนี้นะครับที่ผมกำลังทำอยู่นะกับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์นะครับนะต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเป็นน้องชายของไฮโซชื่อดังนะที่เกี่ยวกับเรื่องรถหรูนะครับซึ่งผมกำลังทำอยู่ในขณะนี้นะครับ คิดว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องเปิดภาพหลักฐานสำคัญของบุคคลจอมปลอมที่สังกัดพรรคการเมืองคนนี้เพื่อไม่ให้หญิงสาวต่างๆตกเป็นเหยื่อจำนวนมากนะครับนะเรามีผู้เสียหายจำนวนมากส่งรายละเอียดเกี่ยวกับนักการเมืองคนนี้มาให้เราเห็นนะครับนะแล้วก็ได้มีการพูดคุยกับเหยื่อหลายรายนะครับรวมทั้งนะครับทราบว่านะหัวหน้าพรรคการเมืองได้รับทราบแล้วนะครับอยู่ที่ว่าหัวหน้าพรรคการเมืองจะเข้าใจ บทบาทหน้าที่ของตัวเองหรือไม่และเข้าใจจริยธรรมของประเทศไทยหรือไม่ที่จะปล่อยให้มี สมาชิกของพรรคตัวเองทำการล่อลวงผู้หญิงจำนวนมากแล้วก็มีการตบทรัพย์แบล็กเมย์นะครับข่มขืนทำชำเรานะครับซึ่งเราได้เห็นภาพหลักฐานต่างๆของเหยื่อที่ตกเป็นเหยื่อพวกนี้นะครับเรามีความรู้สึกว่ามันน่าขยะแขยงน่าเกลียดชังเป็นอย่างมากที่ผู้สมัครสสพรรคการเมืองชื่อดังของประเทศไทยกระทำตัวยิ่งกว่าแมงดากระทำตัวยิ่งกว่า โจรนะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนว่าเรื่องแบบนี้นะครับต้องจัดครับต้องจัดให้ให้ให้เป็นข่าวและต้องไม่ให้อยู่ในสังคมไทยให้ได้นะครับ นะ เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับและเรื่องนี้เนี่ย ไม่เกินสัปดาห์หน้าพี่น้องประชาชนจะได้เห็นโฉมหน้าไฮโซชื่อดังนะครับจอมปลอมนะแล้วผมก็จะนำคลิปหลักฐานที่มีการร่วมเพศแบบพิสดารนะครับกับหญิงสาวหลายรายรวมทั้งรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการแบล็กเมย์ตบทรัพย์นะครับหญิงสาวจำนวนมากรวมทั้งหลอกนะครับหลอกให้หญิงสาวนะนะครับที่มีเพศสัมพันธ์ไปดาวน์รถนะครับแล้วก็เอารถมาใช้และตัวเองไม่ต้องส่งส่งต่อนี่คือประวัติยาวนานของในบุคคลคนนี้นะครับที่เป็นไฮโซจอมปลอมนะครับผมได้กราบเรียน ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าไปแล้วได้กราบเรียนท่านชาดาชัยเศรษฐ์ไปแล้วได้กราบเรียนนะผู้ใหญ่ในพรรคการเมืองไปแล้วแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ ถ้าหัวหน้าพรรคการเมืองยังไม่ดำเนินการขับไล่ออกจากพรรคผมจะนำเรื่องนี้นะครับไปปรึกษาท่านประธานกรรมาธิการความมั่นคงท่านสสรังสิมันต์โรมเพื่อให้ เข้าสู่กรรมาธิการในการตรวจสอบนะครับบุคคลดังกล่าวนะครับที่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองชื่อดังซึ่งเป็นพรรคนะครับเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านเอางี้ว่าเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับไม่ใช่เป็นพรรครัฐบาลเพื่อมันแคบลงแล้วกันนะเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้วกัน นะครับและบุคคลคนนี้ถ้าเปิดหน้ามาแล้วเนี่ยรับรองว่าสื่อมวลชนตะลึงครับสื่อมวลชนตะลึงเพราะว่ามีการสร้างภาพมาโดยตลอดในเรื่องของการปราบปรามจีนเทานะครับแล้วก็เรื่องของการไปโรงพักต่างๆนะครับในการแจ้งความนะครับอ้างว่าช่วยเหลือเด็กที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับดังนั้นพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับ บ้านนี้นะครับไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับมีประวัติเสพยาเสพติดนะมีประวัติกระทำกับหญิงสาวนะครับ นะมาหลายราย ดังนั้นถึงบอกได้เลยว่า เราควรกำจัดบุคคลที่เป็นนักการเมืองแบบนี้ออกไปจากสังคมไทยสักทีและควรต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายในการเอาผิดกับบุคคลคนนี้เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับผมเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านมูฮัมหมัดนะครับท่านประธานสภานะครับว่า ผมจะนำเรื่องนี้นะครับไปยื่นกรรมาธิการหลังตรุษจีนแล้วกันนะในสัปดาห์หน้าแล้วกันครับนะแล้วก็ให้ท่านตรวจสอบประวัติพฤติกรรมของบุคคลคนนี้ว่ายังสมควรเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหรือไม่ นะครับมันสมควรเป็นสมาชิกพรรคการเมืองหรือไม่นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่เป็นพรรคของลุงนะครับต้องบอกผมว่าไม่ใช่เป็นพรรคของลุงนะ